ครับ
ส่วนทางด้านของ Buriram United เป็นบุกจากขวาไปซ้ายเป็นชุดสีนะ
อ่าแล้วครับโอ้โหราชบุรีขึ้นมาครับเอาเรื่องเลยครับโบลี่โบลี่ดีมาอ้าวแล้วส้มหล่นยิงหนึ่งศู
เรียบร้อยเจมส์จอเวสิคาริโอบอกส้มหล่นตามสีเสื้ออย่างนี้ก็ซัดก่อนเลยครับ
นย์ โอ้โหฮาเวียปาติโยครับยิงเข้าไปแล้วครับพูดเหมือนพี
กันนี่ครับชิงกันซ้ายขวาแล้วหักมาเหลี่ยมนี้ครับบอลมันสกัดพลาดครับไม่เคลียร์แล้วก็แปลง่ายๆเข้าซ้ายไปเลยมาอยู่เหนียวรั้งแต่ไม่ได้ครับยังไปได้อยู่จิตปัญญาจิตปัญญามีพื้นที่แล้วเข้ามาตรงนี้ปาติโยเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์เฉยเลยครับเจมส์จองเวสคาริโอ
ได้ยิง โอ้ โหมาแล้วครับสองศูนย์ครับ
มีพื้นที่เลือกเลยครับ
โอ้โห
โอ้วิ่งอ้อมตัวประกบมาครับ
ผู้ชมหน้าของ
ว่าก็ไม่ไม่ได้แบบกินกันขนาดนั้นครับยังพอได้ครับ โอ้แล้วมาโบลี่ลูกสามเรียบร้อยไหลเลยครับไหลเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบ้าไปแล้วครับคุณเจมส์จอมเวทสามครั้งสามประตูครับเฮ้ย
มันไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดา
โอ้โหคมถือมาตามช่องเรื่อยๆเลยครับแล้ววิ่งตัดหลังมาโอ้โห
ต้องชื่นชมกองหน้าวันนี้วิ่งหลังพยายามจะลากเข้ามาในฝั่งซ้ายและเข้ามากรอบเขตโทษแล้วหลุดมาตรงนี้ได้ยิงโอ้โห
สุพนัทโอ้โห ออกมาไวครับผู้สาประตูของราชบุรีครับจังหวะนี้มีโอกาสยิงครับแต่แหมมันไปติดบล็อกแล้วครับ
ดูครับหลุดมาแล้วแล้วได้ยิงนี่ออกมาไวครับ
ครับผม
แต่ทางด้าน บี ที พี ยู เนี่ยนำอยู่ สี่สิบเอ็ด ส่วนบุรีรัมย์มี สามสิบห้า วันนี้เขาต้องเอา หก แต้มเต็มครับเพื่อจะเทียบเท่านะแต่ตอนนี้ยิงเรียบร้อยครับมาแล้วครับ
โอ้ อ่าแล้วครับมาไวครับลิสกี้
สามหนึ่ง ครับเลสกี้ตามมาติดๆตรงนี้ยังมีโอกาสมีลุ้นครับเขามาไวในช่วงครึ่งหลังจังหวะ ที่ทำเกมมาจากกลางสนามครับแล้วนี่ครับต่อกันสองทีแล้วยิงตรงนี้คมๆเลยครับ
โอ้โห มาแล้วครับฟรีคิกลูกนี้ครับเล่นสั้นๆครับให้มาที่คาโดครับพิงบอลเอาไว้แล้วขวาเติมไปแล้วครับนาลือบดินมาไม่ทันครับ ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เปิดลง โค้งมาลูกนี้นี่ได้เสียวเหมือนกันครับสุโชคเก็บได้ขวาเติมขึ้นมาอีกแล้วครับบุกมาเป็นพายุเลยครับแล้วดีดเข้ามาแบบนี้ยิงโอ้โหติดบล็อกครับ
โอ้
ไม่ได้ครับบุรีรัมย์
หลังอยู่สองประตูครับบุรีรัมย์อ้าวแล้วตรงนี้หลุดเดี่ยวมาโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห เสียดายเนื้อง่ายเลยครับแกมครับในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับริคาโดบูเอโนให้มาสุพนัทไม่ไม่ไหวแล้วครับ
และโทษเจ็บหมดแล้วด้วยเป็นทางด้านของ Ratchaburi Mitr Phol เอฟ ซี ครับหรือคุณเจมส์จอมเวสิคาริโอเอาชนะทางด้านเลสกี้ไปได้สามประตูต่อหนึ่ง
โอ้โหถือว่าเซอร์ไพรส์กันตั้งแต่เกมแรกเลยครับบุรีรัมย์ครับรองจากฝูงตอนนี้สะดุดครับ
ถ้าสะดุดแบบนี้เต็มที่เขาจะได้แค่กับทางด้านของ Buriram United
ครับ
มูรินเจยอซีอาร์เซเว่นเซนตาเบียครับ
บุรีครับเอาชนะไปก่อนครับ
เท่าที่ดูมานี่จ้ะ ทางด้านของราชบุรีดูจากซ้ายไปขวาชุดสีส้มนะครับ
เปลี่ยนแกนออกมาสวยครับทางซ้ายครับเคซุสตักลูกนี้มาแล้วจับบอลโอ้โห
โอ้โห
ต้องไปจับให้บอลมันไม่ไปถึงครับบอลเข้าทางเคซุสตักลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับเอาละครับบอสซุยบอสซุยทำยังไงยิงด้วยซ้ายแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย
หนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำราชบุรีไปแล้
โอ้ลูกนี้มีความนิ่งพอแม้ว่าบอลแรก
ว ให้ลองชั่งในครั้งที่สองครับนี่ครับเคซุสตักมาให้บอสซุยครับหลุดขึ้นมาแล้วลูกนี้แตะบอลไปข้างหน้ายิงด้วยซ้ายไม่เหลือครับ
ยิงยากนะเนี่ยลูกเนี้ย เปิดโค้งไปกลางประตูเสาแรกยังไม่ได้แถวสองเก็บสวนมาตรงนี้โอ้โห
บอลเล่โอ้ สองสองครับบุรีรัมย์
บอลฉลับครับ แล้วเข้าเลยครับโอ้ลูกนี้มีทั้งดวงครับแล้วก็มีทั้งความคม
โอ้โห ลูกนี้ถือว่าโชคมีโชคครับลูกโอ้โหแล้วก็เปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับ
โอ้ฉลับเพื่อนนะครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้เป็นการย่อเซียเซเว่นด้านในมีตัวเติมมาแล้วเซนเตอร์เบียโดนแซะมาหนึ่งทีแต่ยังไปแก้ไขเอาบอลมาได้ครับมูรินเจวิ่งทำทางไปด้านนอกแล้วตรงนี้
เอ้า ล็อกยิงโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห
ไม่แล้วครับโอ้โห ราชบุรีครับเอาคืนได้หนึ่งประตูครับลูกนี้
โอ้ต้องชื่นชมมูรินเจกับทางด้านของเซนเตอร์เบียที่วิ่งหลอกไปด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้มี
แล้วจังหวะยิงนี่คือ
วิ่งออกซ้ายไปเพื่อทำทางให้เพื่อนครับแล้วเซนเตอร์เบียวิ่งเข้ามาข้างในแล้วก็เปซิ่งเร็วตั้งแต่แดนหน้าเลยครับแก้ตัวไปได้ครับมูรินเจมูรินเจขอมาเซนเตอร์เบียแล้วข้างหน้ามีเพื่อนวิ่งมาแล้วก็ย่อซีอาร์เซเว่นได้ยิงเรียบร้อ
เสียง ยิงโอ้ ย
ย โอ
มาแล้วครับ
้
โอ้โหสองสองครับช็อกเลยครับบุรีรัมย์
จ่ายให้เพื่อนปุ๊บพลิกแตะและยิงครับโอ้โห
มันมีช่องอยู่ตรงนั้นพอ
โอ้แล้วมีพื้นที่ว่างให้เลี้ยงขึ้นมาด้วยครับบอสซุยบอสซุยต่อส้นมาตรงนี้เคซุสยิงเรียบร้อยโอ้โหลูกนี้เหนือชั้นครับมีการหมุนหลอกหนึ่งทีครับ
พลิก สามสองครับบุรีรัมย์ครับแม่ไม่ยอมครับพลิกนำออกห่างตัวครับในการพลิกบอลเนี่ยถือว่าทำได้เฉียบขาดครับนี่ครับต่อกลับมาแล้วหลอกโอ้โห
โอ้หลอกหายหมดเลยครับ
หลงงนเลยครับ นี่ครับบุรีรัมย์ในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ตักมาแล้วยิงโอ้โหปัดได้ครับ
โอ้ยังติดเซฟ
เซฟได้ยังไงโอ้โห
โอ้รอดพ้นมาอีกครั้งกับราชบุรีขืนมาแล้ววิ่งยาวๆมาเปิดเข้าในตรงนี้แล้วแถวสองไปทางด้านของเซนเตอร์บีที่มาเก็บได้ข้างในมีพื้นที่แล้วโอ้โหยัดเข้ามาครับเขาประกบไว้สองแล้วครับ โอ้แล้ววิ่งทำทางมาสามคนด้านหน้ามีด้านซ้ายมีมนัสศักดิ์
เปิด
เติมกลางเข้ามาแต่ว่าโอ้โห
โอ้ต่อส้นยิงโอ้โห
โอ้โห
โอ้ตรงนี้ทำสวยกับฟุตซอลครับแม่เปิดกลับเข้า นี่ครับโอ้โหตามสูตรเลยครับยิงมันหักข้อไปนิดเดียวครับ
น่าจะเป็นการยิงที่โดน
มานะศักดิ์อ้าวยังไปได้ครับมานะศักดิ์โดนรุมอยู่มานะศักดิ์ไหลออกขวาบอสซุย
โอ้โหไม่เข้า
ชนเสาแล้วซับเรียบร้อ
เรียบร้อ
ย
ย
สี่สองครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำห่างไปอีกแล้วครับ
โอ้เหมือนจะไม่ตายแต่ว่าก็ตายจนได้ครับเพราะเขาวิ่งมาซ้ำ
ที่เบียดแล้วเอาตัวตัวเนี่ยชนะได้ครับจ่ายมาให้บอสซุยครับยิงไปชนเสาครับแม่ยังดีเจซุสตามมาซ้ำได้ครับ
นี่ขนาดพิถีพิถันครับ
เท่ากันสิบหกประตูเท่ากัน
อ่า ยกขึ้นมาตรงนี้อ่ะแล้วเป็นบอลของ Ratchaburi ครับมีโอกาสจากจักรพันธ์พรสายตรงนี้พลิกไหมโอ้โหบุรีเจเกือบได้เอาเอาเอา
โอ้โห เอาเอาส้มเออซ้ำ
โดนหล่นเรียบร้อย
เรียบร้อย แล้ว เอาละครับโอ้ยคู่นี้เจ็บกันตรงยิงกันไฟแลบเลยครับไล่มาห่างๆแล้วครับเหลือไปหมดเลยครับสุดท้ายเนี่ยบอลทะลักเข้าทางครับนี่ครับเคลียร์จะไม่ขาดครับบุรีรัมย์มันยิงซ้ำโอ้โหได้ประตูแล้วครับ
สามจังหวะครับเป็นทางด้านของ
จะแย่งได้แต่ไม่ได้ครับ
อ่าแล้วเป็นบอลของ Ratchaburi เอาแล้วจ่ายเสียเองตรงนี้ครับข้างหน้าวิ่งมาแล้วกลายเป็นว่าเกซุสเดียวเดียวตรงนี้อาสุดโอ้
เก โซ นา
โอ้
เกีย
ย
โอ้โหใจหายใจคว่ำหมดโอ้เกซุสดีดไปชนเสาแล้วลูกนี้เคลียร์ยังไงครับ
เกียร์สนักภาคใจหายเลย
อกอีแป้นจะแตกลูกนี้
เบียร์ครับที่เก็บได้มาที่ทางด้านของยอดเซียเซเว่นแล้วจ่ายยาวเกินไปครับแล้วตรงนี้หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นทางด้านของ
โอ้โห เจ๊
Buriram United เอาชนะทางด้าน Ratchaburi Mitr Phol เอฟ ซี ไปได้สี่ประตูต่อสามครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมห้าดาวของโหมดโคออปในวันนี้เลยครับสนุกสนานจริง
นี่ก็ต้องมีการปรับแล้วนะครับปรับ
ๆครับผม
คุณซุปเปอร์ซูรูเจอกับ
นี่ครับซันจิโร่ครับจาก Buriram United ครับครับไม้สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วจริงๆครับ
ครับ
Ratchaburi ครับ
บุรีรัมย์ครับอาศัยความขยันมาเก็บบอลได้เอาแล้วแทงมาตรงนี้หลุดเดียวเดียวได้ยิงเรียบร้อย
ไม่ล้ำเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ครับออกนำไปแล้ว
ก็ต้องบอกว่าสี่แต้มจริงๆก็ถือว่าผิดฟอร์มนะ เพราะว่าพวกเขาจริงๆก็ต้องการหกแต้มไปทาบทางด้านของ บี จี พี ยู ครับแต่วันนี้
ใครก็ตามทั้งสองทีมนี้
ครับ
ท้ายคลิปท้ายวิดีโอเนี่ยมีลุ้นกันครับอ้าวแล้วจังหวะนี้บุรีรัมย์หลุดมาดี สองศูนย์เลยครับโอ้โห้
โอ ริคาโดบูเอโน่ครับ
โอ้โหกำลังแหมให้กองเชียร์เข้ามาเชียร์ครับแป๊บเดียวครับซันจิโร่อาศัยจังหวะนี้แหละครับหลุดเดียวครั้งนะครับซันจิโร่ครับแล้วแกลงโทษได้ทั้งสองครั้งเลยครับ
ครับ
โอ้โหก็จังหวะจิตปัญญาแทงเข้ามาตรงกลางครับหลอกพลิกเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห
โอ้โห
นึกว่าหายครับเมื่อสักครู่ครับที่ถ้ามันโค้งสักนิดนึงเนี่ยมุดเสาสองแน่ๆครับโอ้ดูครับพลิกเข้าขวาแล้วปั่นเลยครับ
สองลูกตรงนี้เปิดโค้งๆไปเสาสองอ่าโมงมาได้แต่แถวสองมี
ยิง แต่ผมชอบจริงนะเวลาบอลแบบ
จักรพันธ์ลากจี้ลากจี้เข้ากรอบเขตโทษมาแล้วเข้ากรอบเขตโทษมาแล้วสุดเส้นสุดเส้นยิงเองเรียกไหมไหลไม่ได้โอ้
อ้า ว
ผ่านผู้รักษาประตูไว้แล้วครับแต่ทางด้านของกองหลัง
คุณแม่ยังไม่จบนะยังไม่จบครับจังหวะนี้ครับเตะออกมาเรียบร้อยจนได้ครับ Buriram United ครับเอาชนะ Ratchaburi ไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ
ครับผม
<laughs>